ประเด็นแรกวันนี้เราไปดูการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่แตกต่างไปจากทุกวันค่ะนอกจากจะเป็นการประชุมคอนเฟอเรนซ์ไปยัง 7 กองกำลังตามแนวชายแดนแล้วยังเป็นการเข้าร่วมประชุมพร้อมหน้าทั้งคณะคสช.นับตั้งแต่ผ่านการเข้าควบคุมอำนาจรัฐซึ่งก็หารือถึงกรอบแผนงานทั้ง 6 กลุ่มงานและอีก 1 กลุ่มรักษาความสงบโดยทุกโครงการนั้นจะต้องชัดเจนภายใน 2 สัปดาห์นับจากนี้ค่ะติดตามจากคุณอัครพงษ์นครแก้วค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เชิญหัวหน้าส่วนราชการและรองหัวหน้าคสช.ที่รับผิดชอบทั้ง 6 กลุ่มงานและ 1 กลุ่มรักษาความสงบเข้าหารือสรุปแผนงานบริหารพัฒนาประเทศพร้อมเน้นการเร่งสร้างความปรองดองและให้จัดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 โดยเน้น GDP เพิ่มความสุขให้กับคนในชาติ
โดยในทุกแผนงานเนี่ยนะคะให้ทำทุกวิถีทางส่งผลให้ดัชนีความสุขของคนในชาตินั้นสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องการขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางที่เร่งด่วนนะคะ
คสช.ให้เวลาทั้ง 6 กลุ่มงาน 2 สัปดาห์พิจารณาทุกโครงการทางด้านเศรษฐกิจอาทิโครงการพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาทจะเดินหน้าหรือยุติขณะที่เห็นชอบโครงการรถไฟรางคู่ที่จะเริ่มก่อสร้างในปีนี้วงเงินงบประมาณปี 2557 ด้านโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทคสช.จะพิจารณาเป็นรายโครงการเช่นการขุดลอกคูคลองคสช.ยังให้กระทรวงศึกษาธิการจัดทำแผนปรองดองโดยเตรียมฟื้นอบรมลูกเสือชาวบ้านเน้นการสร้างความรักความสามัคคีตั้งแต่ระดับครอบครัวและเพิ่มวิชาหน้าที่พลเมืองและประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ถูกยกเลิกไปกลับเข้าไว้ในการเรียนการสอนปลูกฝังรากฐานความสามัคคี
เป็นข้อเน้นย้ำของท่านหัวหน้าคณะนะครับ ก็จะเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่ของพลเมือง การสร้างความเป็นคนไทย ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับ แล้วก็ ความภาคภูมิใจในความเป็นไทยให้กับเด็กนักเรียน
ที่ประชุมยังให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมกลุ่มงานความมั่นคงพิจารณายกเลิกเคอร์ฟิวเป็นรายจังหวัด เน้นจังหวัดท่องเที่ยวที่ไม่มีการเคลื่อนไหว
หลังการหารือของคณะคสช.นะครับซึ่งถือว่าเป็นการประชุมคณะใหญ่ในวันนี้เป็นวันแรกนะครับได้มีการเร่งรัดทั้ง 6 กลุ่มงานและ 1 กลุ่มรักษาความสงบเพื่อมาดูแผนและกรอบนโยบายซึ่งจะมีความชัดเจนภายใน 2 สัปดาห์นี้เพื่อเป็นการเร่งคืนความสุขให้กับประชาชนคนไทย อัครพงษ์นครแก้วรายงาน